ไหนผ้ามันเก็บบ้าง
เรียบร้อยเอาเก็บเรียบร้อยหมดอ่ะ
แล้วไม่อย่ามาเปียกเมื่อกี้มันจะแห้งละ
โอ้โอเคหากบอกฝนตกเก็บผ้าก็เก็บแล้วเหรอ
เออไม่อย่ามาเสื่องแต่ระหว่างค่าฝนจะตกแล้วคือเก็บผ้ากันเด้อ
โอ้ก็ฝนจะตกคิมว่าอย่างนี้
อันนี้
ที่หาว่าฝนตกเก็บผ้าก็ฝนตกแล้วก็เก็บนี่คือยังไง
ไม่อย่ามาซึ้งไม่ซึ้งอ่ะ
ซึ่งเป็นซึ่งหมูอ่ะคิงซึ่งก็เนี่ยซื้อหวยอ่ะสองแปดอ่ะ
ได้เหรอ
ไอ้ยังสองแป้นยัง
ได้ง้อเนี่ยสองเจ็ดเนี่ยวันเกิดเนี่ย ได้ง้อเนี่ยงานง้อเนี่ยกันนี่คิงบอกว่าไหนคิงบอกฝนตกเก็บผ้าก็ฝนตกก็เก็บมาแล้วเหรอ
เออ ถ้ามันบอกว่าก่อนฝนจะตก
อาจจะ
เอะแขวนหน่อย
คิงได้บอกก่อนฝนจะตกก็เก็บนี่บอกยังก็จะเก็บงานเนาะ
แล้วหลอกหน้าของมันก่อน
บอกห้วยที่งานกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเจ็ดอ่ะ
เห็นไหม
เป็นได
ฝนตกเก็บผ้า
แล้วบ่อยากใส่ไปยากการ
ไปหู้คิงคิงห่างบอกที่อีคิงว่าก่อนฝนตกเก็บผ้ากำเนอเอ้ฝนตกเก็บผ้าก็แล้วแต่คิงจะนุ่งอันเก่านุ่งเปียกก็ได้หรอ
เอาเกี่ยวเลยหาทายอย่างเดียวแล้ว
ไม่รู้ไหมล่ะ
ย้อนได้อย่างเดียวเนี่ย
แต่แล้วว่าฝนตกเก็บผ้ามันโอ้โอ้ยเหรอ
มันก็อู้ยอะฝนตกแค่ผ้าก็ฝนตกก็เก็ตแล้ว
ผม ก็มันออกไปผมก็ได้ยินเนี้ย
เออฮะ
เออพยานเป็นพยานได้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะนะ
หากันนั่งพอเนี่ยอ่ะปล่อยฝนตกลุ่มๆแล้วก็มันเสร็จแล้วก็มันก็ไปเก็บฝนตกเก็บผ้า
นี่เราของมันเราว่าโฮมมาโฮมต้องเก็บอย่างสักอย่างอะ
โอ้โห
เออกับผมก็นั่งพอเนี่ยแต่ผมก็ทายอย่างเดียวแล้ว
โอ้นักกำนี่ว่าโหมตากแดดแล้วพนแดดออกจนนอนในที่เจ้าว่าอย่าเอาไปตากอ่ะเนี่ยไงนะเนี่ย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 อันแดงๆเนี่ย มันซื้อสองเจ็ดอ่ะ เนี่ยสองเจ็ดอ่ะ วันเกิดชิงปัดอันเนี้ยใกล้ใกล้เนี่ยงานก็
ก็มันใกล้เคียงให้ก็ซื้ออะไรกัน
ใกล้เคียงนี่งานเนาะเนี่ยยอดเนี่ยชิงก็ใกล้เคียงแล้วฝนตกเนี่ยเล่นเปียกมึงชิงซ้ออย่างไรทำงานแล้วแต่ชิงเด้อ